สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงวีคูล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็อยู่ที่งานเปิดตัว The First-EVER BMW i5 นะคะ ที่โรงแรมปาร์คไฮอาทกรุงเทพค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ ทางค่ายรถยนต์ BMW ค่ะ ก็ได้เปิดตัว The New BMW i5 ด้วยกัน 2 รุ่นค่ะ นั่นก็คือ The New BMW i5 eDrive40 M Sport นะคะ ที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน standard ที่ 4,999,000 บาท และอีกหนึ่งรุ่นค่ะ กับ The New BMW i5 M60 M Sport นะโฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ เปิดตัวที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน standard ที่ 5,599,000 บาท เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูนะคะว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ The New BMW i5 eDrive40 M Sport ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 81.2 กิโลวัตต์อาวที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 340 แรงม้าที่แรงบิด 400 และสามารถทำความเร็วนะคะจาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6 วินาทีค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งค่ะ จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 497 ถึง 582 กิโลเมตรค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการขับขี่ของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ กระจังหน้า Kiddy Grille Iconic Grille รูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งในรุ่น The New BMW i5 eDrive40 M Sport นะคะ กระจังด้านหน้า Kiddy Grille จะเป็นสีอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งแตกต่างจาก BMW i5 M60 xDrive นะคะ ที่กระจังหน้าจะเป็น Iconic Grille สีดำค่ะ แต่ตัวไฟหน้านะคะจะเป็น Adaptive LED ที่สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย แล้วก็สามารถปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติแบบ High Beam เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ในรุ่น BMW i5 eDrive40 M Sport ค่ะ จะเป็นล้ออลลอย M Aerodynamic ขนาด 20 นิ้วนะคะ ตกแต่ง Black Grey ค่ะ แบบสลับสีนะคะ แล้วก็มีคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีโลโก้ BMW นะคะ ที่กึ่งกลางล้อหน้า แต่สำหรับตัวยางนะคะ จะเป็นยางเรเดียนค่ะสำหรับในรุ่น M60 xDrive นะคะ จะมาพร้อมกับล้ออลลอย BMW Individual Aerodynamic ขนาด 21 นิ้ว ตกแต่งสี Jet Black แบบสลับสีนะคะ แล้วก็จะมีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ BMW ที่มีสีฟ้าล้อมรอบค่ะ ที่กึ่งกลางของล้อนะคะ ตัวยางนะคะจะเป็นยางเรเดียนค่ะ แล้วก็ยางคู่หน้าและคู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ดีไซน์กระจกมองข้างของ BMW i5 eDrive 40 นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่สำหรับกระจกมองข้างในรุ่น M60 xDrive นะคะ จะตกแต่งดีไซน์ M ด้วยวัสดุสีดำเงาทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น trim การตกแต่งบริเวณขอบกระจกทั้ง 4 บานนะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น บริเวณขอบกระจกทางด้านหลังนะคะ ก็จะตวัดขึ้นเล็กน้อยค่ะ รับกับเสา Hawk Michael Sink ตรงนี้นะคะ ที่มีสัญลักษณ์ 5 ค่ะ อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของมือจับค่ะ จะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ และนี่ก็คือ The New BMW i5 M60 xDrive นะคะ ที่กระจังหน้า Critical Iconic Glow เป็นสีดำค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะแบบ 4 ล้อ xDrive ด้วยค่ะ แต่ก็ยังคงขับเคลื่อนด้วยพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 81.2 กิโลวัตต์อาวเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะคะ ซึ่งสามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 601 แรงม้าค่ะ ที่แรงบิด 795 นะคะ แล้วก็สามารถทำความเร็วค่ะจาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 455 ถึง 516 กิโลเมตรนะคะ แต่ก็ยังน้อยกว่าในรุ่น BMW i5 eDrive 40 M Sport ค่ะ ดีไซน์ไฟท้าย L shape 2 ชั้นรูปแบบใหม่นะคะ แต่ยังคงเป็นไฟ LED เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ จะมีสัญลักษณ์ i5 ติดบริเวณด้านท้ายรถเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะคะ จะแตกต่างกันที่บริเวณด้านท้ายนะคะ ในรุ่น M60 ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ M ติดที่ด้านท้ายรถรวมทั้งสปอยเลอร์ค่ะ ก็จะเป็นสีดำในชุดแต่ง M Sport Package Pro นะคะ แต่ในรุ่น eDrive 40 ค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ eDrive 40 แล้วก็สปอยเลอร์ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีระบบ contact เล็กนะคะ ที่สามารถสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถนะคะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 490 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถพับเบาะที่นั่งแถวตอนที่ 2 ค่ะ เป็นแบบ 40 20 40 นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยทีเดียวค่ะ หรือจะสามารถสั่งการเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถจากกุญแจรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของ The New BMW i5 M60 xDrive ค่ะ ซึ่งเป็นสีดำเหมือนกันทั้งชิ้นนะคะ และในรุ่น eDrive 40 M Sport นะคะ ตัวกุญแจค่ะ ก็จะสลับกันกับสีดำแล้วก็อลูมิเนียมค่ะ และถ้าหากกุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ เราสามารถที่จะกดบริเวณข้างๆของประตูมือจับนะคะ เพื่อทำการล็อกรถค่ะ หรือว่าเอามือนะคะ เอื้อมเข้าไปเพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ ขณะที่กุญแจใกล้ๆนะคะ หรือสามารถที่สั่งการเปิดและปิดนะคะ ตัวรถผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่ายๆเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นด้วยค่ะ บริเวณด้านท้ายรถนะคะ ฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ ก็จะมีช่องชาร์จไฟแบบ AC นะคะ ตัวรถค่ะจะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 22 กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ The New BMW i5 นะคะ ในโฉมรหัสตัวถัง G60 นี้นะคะ ก็จะมีมิติของตัวรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวหรือว่าความสูงนะคะ ที่มากกว่าในรุ่น G30 ค่ะ และบริเวณด้านท้ายรถนะคะ ตัว diffuser ทางด้านท้ายรถก็จะเป็นรูปแบบใหม่ แล้วก็ไม่มีปลายท่อไอเสีย เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะ เบาะนั่งตอนหน้าแบบ comfort ปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็มีlumbar support นะคะ ที่สามารถปรับรองรับบั้นเอวเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ แต่จะแตกต่างกันที่หนังหุ้มเบาะนะคะ ซึ่งในรุ่น eDrive 40 M Sport ค่ะ จะเป็นเบาะหนัง Veganza นะคะ แต่ในรุ่นที่เป็น M60 xDrive นะคะจะเป็นเบาะหนังแท้ Merino ค่ะ ดีไซน์พวงมาลัยรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยของ The New BMW i5 eDrive 40 M Sport นะคะ ซึ่งจะไม่มีการตกแต่งด้ายแดงนะคะ แล้วก็จะไม่มีสีแดงนะคะ บริเวณกึ่งกลางของพวงมาลัยเหมือนกับในรุ่น M60 นะคะ แต่ก็ยังคงมีระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็มีสัญลักษณ์ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ
Safety Belt ในรุ่น The All New BMW i5 M60 xDrive นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ M ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากในรุ่น BMW i5 eDrive 40 M Sport นะคะ ที่จะเป็นสีดำค่ะ
หน้าจอ Curved Display รูปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System 8.5 ที่รองรับเมนูภาษาไทย และรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ
มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถนะคะจะส่งข้อมูลการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางนะคะ หรือว่าความเร็วรถค่ะ ไปยังหน้ากระจกรถค่ะ เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ
มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง และกล้อง 360 องศาเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ
และสำหรับหน้าจอ Curved Display นะคะ ในรุ่น eDrive 40 M Sport ค่ะ ในคันนี้นะคะก็จะแตกต่างกับ The New BMW i5 M60 xDrive นะคะ ที่หน้าจอจะเป็นดีไซน์ M ค่ะ แต่สามารถปรับโหมดการขับขี่ My Mode นะคะ ได้ 6 รูปแบบเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะสำหรับระบบเครื่องเสียงในรุ่น The New BMW i5 eDrive 40 M Sport นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากในรุ่น M60 xDrive นะคะ ซึ่งจะเป็นระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ค่ะ
แต่จะมีระบบ Gesture Control นะคะ ที่สามารถสั่งการเพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนช่องสัญญาณ และปิดเครื่องเสียงนะคะได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ
บริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้านะคะ จะมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย wireless charge นะคะ ที่สามารถวางโทรศัพท์นะคะ ในการชาร์จได้ถึง 2 เครื่องเลยทีเดียวค่ะ และยังมีที่วางแก้วนะคะ รวมทั้งช่องเสียบ USB Type C ทั้ง 2 จุดด้วยค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด 12.3 นิ้วค่ะ Live Cockpit Professional นะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามความต้องการค่ะ แล้วก็มาที่หน้าจอนะคะ Curved Display ฝั่งนี้ 4.9 นิ้วนะคะ ก็จะสามารถที่จะเช็คข้อมูลการขับขี่นะคะ เช็คสถานะของตัวรถ รวมทั้งสามารถเปลี่ยนไฟ Ambient Light ค่ะ จากแถบสีนะคะ Interaction Bar รูปแบบใหม่ค่ะ ซึ่งเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นได้ถึง 15 สีเลยทีเดียวค่ะ ภายในตกแต่งด้วยผลึกแก้ว Crafted Clarity นะคะ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็นที่ควบคุมหน้าจอ iDrive หรือว่าที่คันเกียร์นะคะ แต่จะแตกต่างกันที่trim การตกแต่งภายในนะคะ ซึ่งหากเป็นรุ่น BMW i5 eDrive 40 M Sport นะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยสี Dark Silver M ผสมกับอลูมิเนียมถักลายลมไบเคิลในขณะที่รุ่น M60 xDrive นะคะ ภายในจะตกแต่งด้วย Dark Silver M ผสมกับคาร์บอนไฟเบอร์ถักด้วยวัสดุสีเงินแบบ M บริเวณคอนโซลกลางนะคะ ตรงที่เท้าแขนค่ะ สามารถที่จะเปิดเป็นที่เก็บของได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยทีเดียวค่ะ เพดานหลังคาภายในสี Anthracite นะคะ แล้วก็หลังคากระจกพาโนรามานะคะ แต่จะไม่สามารถเปิดออกภายนอกได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ สำหรับสีเบาะนะคะ ในรุ่น The New BMW i5 eDrive 40 M Sport นะคะ จะมีด้วยกัน 2 สีค่ะ สีที่เห็นอยู่ตรงด้านนี้นะคะ นั่นก็คือสี Black ค่ะ ก็คือสีดำนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสีค่ะ นั่นก็คือสี Espresso Brown ค่ะ ซึ่งสีภายนอกของตัวรถนะคะ ในรุ่นนี้จะมีด้วยกัน 6 สีค่ะ ก็คือสีเทา Brooklyn Grey Metallic นะคะ Fire Red Metallic Cape York Green Metallic Phytonic Blue Black Sapphire และสีขาว Mineral White ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกเบาะสีได้ทั้ง 2 สีค่ะ และสำหรับสีเบาะนะคะ ในรุ่น M60 xDrive นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 สีนะคะ แต่จะเป็นแบบ two-tone ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากในรุ่น 40 นะคะ อย่างคันที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ตัวเบาะค่ะก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทา Atlas Grey นะคะ แล้วจะมีสีเบาะอีกหนึ่งสีค่ะ นั่นก็คือสีน้ำตาลนะคะ Copper Brown ค่ะ แล้วก็ตัดกับสี Atlas Grey นะคะ ที่ทำให้ตัวรถดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับสีภายนอกของตัวรถนะคะ ในรุ่น M60 xDrive นะคะ จะมีเพิ่ม 2 สีค่ะ นั่นก็คือสี Frozen Deep Grey Metallic แล้วก็สี Samsonite Blue Metallic นะคะ ที่เพิ่มขึ้นจากในรุ่น The New BMW i5 eDrive 40 M Sport ค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ และเมื่อเปิดประตูออกมานะคะ ที่ห้องโดยสารทางตอนหลังค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีม่านบังสายตานะคะ แบบ manual เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 4 โซนนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C ค่ะ อยู่บริเวณด้านล่างช่องแอร์แล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ เบาะที่นั่งทางตอนหน้าเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ บริเวณเบาะที่นั่งทางตอนหลังนะคะ ก็จะรู้สึกว่าโอโถงแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็บริเวณคอนโซลกลางนะคะ ที่เบาะด้านหลังนะคะ สามารถที่จะดึงลงมาค่ะ เป็นที่วางแก้วนะคะ หรือว่าจะสามารถดึงลงมาทั้งชิ้นค่ะ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเอื้อมมือไปหยิบของด้านท้ายรถเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The First-ever BMW i5 โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร 0968236444 หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUIBMW @puibmw นะคะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW นะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย